เราจะใช้ยางในการโฟกัสก้นง่ายขึ้น ก็คือจะสวมยางไว้เหนือเข่า เพราะว่ายางเนี้ยจะง่ายต่อคนที่ว่าเพิ่งเริ่มเล่นนะคะ จะช่วยให้แบบ feel ก้นได้ง่ายขึ้น วิธีเซตตัวก่อนเล่นก็คืออ่ะตั้งความกว้างของเท้าเท่าช่วงไหล่เหมือนเดิมแหละ แล้วก็เปิดปลายเท้าออกนิดนึง เพื่อให้มันรับกับสรีระของก้นเรา คราวนี้ต้านเข่าไว้ เอาเข่าต้านยางไว้ แล้วก็ เก่งแกนกลางลำตัว เราต้องล็อกแกนกลางลำตัวก่อนทุกครั้งที่จะเล่น เพราะว่าสำคัญมาก ถ้าไม่ล็อกแกนกลางลำตัว คือ เอ่อมันจะมีบางจังหวะที่เราเผลอหลุดอ่ะ จะทำให้เจ็บหลังได้ เดี๋ยวก่อนขึ้นเราหายใจเข้าล็อกท้องไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวพอเราขึ้นไป พอก้นบีบขึ้นไป เป่าลมออก โอเค หายใจเข้าล็อกท้องปุ๊บ โอเค คราวนี้แรงถีบจะส่งออกจากส้นเท้า เท่านั้น อืมหนึ่ง ยืดก้นลงไปไม่ต้องไม่ต้องสุด ขอแค่ ขอแค่สุดระยะก้น สาม สี่ สี่ ห้า เท้าให้ติดแพลตฟอร์มทั้งหมดเลย แต่แรงถีบออกจากส้น อืม เกร็งท้องดีๆ เกร็งท้องแน่นๆ เออนั่นแหละสิบห้าครั้ง ปุ๊บ ใช่ ปุ๊บ ขึ้นไป บีบก้น ดี จิกจากส้นเท้า สวย
อุ้ย
โอเค